วันนี้มีเวลาจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะคะสำหรับหลายๆคนเลยที่สงสัยแล้วก็ถามเข้ามานะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอใช้ข้าวยี่ห้ออะไรในการหุงข้าวมันไก่นะคะ มะลิจะตอบว่ามะลิใช้ข้าวหอมมะลิเก่าตาส้มโอนะคะ หุงข้าวมันไก่ใช้น้ำเยอะไหมอัตราส่วนข้าว1กิโลต่อน้ำ 1,500 ml นะคะเป็นข้าวหอมมะลิเก่าหุงออกมาก็จะเม็ดสวยตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ คราวนี้เพื่อนๆก็คงจะหายสงสัยแล้วนะว่ามะลิใช้ข้าวยี่ห้ออะไรนะคะเป็นข้าวส้มโอข้าวหอมมะลิเก่าหรือจะเป็นข้าวเก่ากลางปีก็ได้นะคะแต่ว่าแนะนำให้เป็นข้าวเก่าดีกว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยหุงเลยเพราะว่ามือใหม่บางทีใช้ข้าวหอมมะลิใหม่อาจจะแฉะได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ตามสบายเลยนะคะใครสะดวกเป็นข้าวยี่ห้อไหนก็สามารถที่จะนำมาหุงเพื่อทำข้าวมันไก่ได้เลยแต่ว่าแนะนำก็คือให้เป็นข้าวหอมมะลินะคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามแต่เอาที่เราสะดวกเอาที่เราหาได้แต่อัตราส่วนของการใส่น้ำข้าวแต่ละอย่างอาจจะใส่น้ำไม่เท่ากันนะคะ